ปาล์มหนึ่งเดือนนะครับต้องใส่อาหารพืชปาล์มดีประมาณเท่าไหร่การใส่อาหารพืชปาล์มดีหนึ่งเดือนผมจะอธิบายให้สั้นๆนะครับหนึ่งเดือนใส่แค่เกือบครึ่งช้อนโต๊ะก็พอครับเนื่องจากปาล์มดีนะครับมีธาตุอาหารที่เข้มข้นมากๆเราเลยไม่ต้องใช้เยอะนะครับปาล์มหนึ่งเดือนเราใช้แค่ไม่ถึงครึ่งช้อนหรือว่าเกือบเกือบครึ่งนะครับ ประมาณนี้ได้เลยครับ เกือบเกือบครึ่งช้อนโต๊ะ วิธีโรยนะครับให้โรยห่างจากต้นไม่ต่ำกว่าหนึ่งคืบนะครับหรือว่าปลายทางใบก็ได้ ถ้าใบอยู่ประมาณนี้นะครับก็ตีว่าสักประมาณสองคืบ ก็โรยห่างจากสองคืบได้เลย นี่ครับ ไม่ยากครับง่ายมากๆและใส่ทุกๆเดือนจะดีมากๆเลยครับแต่ถ้าบางคนนะครับไม่สะดวกทุกเดือนก็เป็นสองเดือนก็ได้ครับแต่ปริมาณการใส่นะครับอาจจะเยอะกว่าเดิมกับการที่ใส่หนึ่งครั้งต่อเดือนแต่หลักๆเลยนะครับผมไม่ใส่หนึ่งเดือนครั้งจะดีกว่าครับผมไม่ต้องกังวลเลยครับปาล์มดีนะครับใช้ง่ายไม่ยุ่งยากพกพาง่ายใส่ง่ายแล้วก็เราไม่ต้องจ้างด้วยครับและใครนะครับที่อยากรู้เกี่ยวกับอาหารพืชปาล์มดีถามเข้ามาได้เลยนะครับจากร้านเกษตรเจ้าเต้นะครับยินดีตอบทุกปัญหาครับฝากกดติดตามกดหัวใจผู้รู้ข้อมูลปาล์มดีก่อนใครผมเตปาล์มดีครับ